ลาเขานั่งทำงานส่งอาจารย์อยู่ แต่ว่าเขาทำไม่ไหวเขาปวดตา พี่บอกแล้วให้หาแว่นกรองแสงออฟตัสใส่ นี่ไง เอาแว่นกรองแสงออฟตัสไปใส่เลยชืบ เรียบร้อยทำงานต่อได้แล้ว มาดูกันว่าพี่จะช่วยพวกเขาสี่คนนี้ได้หรือเปล่า ก่อนรับชมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย ต่อไปกรรไกรนี่ครับทุกคนช่วยลูมิ ลูมิเขาโดนโจรจับมัดไว้ เอาไปทิ้งที่ทางรถไฟ เราต้องตัดเชือกช่วยลูมิด่วนเลย เรียบร้อยช่วยลูมิได้แล้ว ต่อไปเครื่องซักผ้า นี่ไง มิลาเขายังไม่ได้ซักผ้าเลยครับทุกคนที่บ้านเขาไม่มีเครื่องซักผ้าแน่ๆ นี่ไงซื้อเครื่องซักผ้าให้มิลาหนึ่งเครื่อง เอาไปซักเลย เรียบร้อยแค่นี้ก็ทำงานได้สะดวกแล้ว ต่อไปอันนี้ห้องน้ำนี่ไงจีนูเขาปวดฉี่ครับทุกคน เอาห้องน้ำให้จีนูเข้าด่วนเลย ไม่งั้นเขาจะฉี่แตก เรียบร้อย ช่วยพวกเขาได้ทั้งหมดเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน